nhập ma nhập ma

ที่ได้ฝากเงินฝากทรับมาให้ทงลูกๆเนาะก็ได้ใช้ค่าห้องค่าหอรอยู่ค่ากินเนาะงกับบุญกอบคุณหลาราคอยแม่ยูดีง่าเจ็บคอยได้ก็ต้องมีได้เนาะปาฏนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ความมุ่งมั่นดังปาฏนาเนาะเพราะว่าเจ็ดปีครก่งงานเงินก็คอยให้เพียงเที่ยต่างๆให้รับไปว้ลยกตลอดดีได้ตลอดไปเด้อแม่เด้อส้งหมดจุกจด้วเนาะสิงใดก็ ุนทางแม่ใจดีเนาะที่มอบเงินมาไหวให้ทางมาบุญมาไลยลุงเพิ่มก็ได้ใชจใจเนาะใานขาเดินทางเป็นสิ่งสิ่งเจ้าของตาหอเนาะยังไงครับไว้แม่อยู่ดีมีเฮงสุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อเดินทางไปใส่มาใส่ก็ห้ตลอดปลอดภัยเนาะหายอยู่เย็ยนเป็นสุขความ,มรู้กับพ่อแม่เด้อเนา้อชิงกัน คักเด้อน้องเด้อเอาคักเด้อเดี๋ยวลูกพี่มาลูกพี่ว่าด้ยโดยสบายดีเอาพี่น้องเลยอ่ากินขันตอนมุ่งแล้วบ้านพี่เนาะอ่าข้างน้องสองน้องอาเจียงกำล,ลังลุยต่อเลยพี่น้องเลยลุงกระบ,บื้องกินมาเลยลุงกระดา <laughs> không heng ta mới ăn một giọt mới ăn tốc một ông một vải gây gì đằng hả Khân rồi แท้เหยือ่อบ่หรอเนอมันคือโยกชันๆในในบุ้นนี่ลมแห้งยักปิ้วเลยลมแห้งนี่ปิ้วแท้ๆเลยลุงว่าบอกว่กันไฟนั่นรอดจากฝนตก ด,น,ดนมันยังอ่อนพี่เราพอดีมันยังอ่อนเลยมันก็เลยเอา่ามันก็เลยบนเนนปันใด บ่ไรฮะบ่าอันมาจับยืนนี่คอยแน่คอยเชีนว่าขึ้นไปช่วยน้องเขานี่นะเป็นยังไงมันเซ่ปะบ่มนะเจ้าพยาธฮักปะฮะสบายดีเอจะาพยาธิฮักปะโอ้โหฮักนะเห็นว่ากระไดด้วยเบิ้งพี่น้องเลยอะไรขึ้นได้ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้เลยเออขึ้นได้แต่ลงไม่ได้เลยโชคเม่นมันจัดน้องเอ้า นั่นแหละจะยืนยืนนี่มันก็วิ่งแตลย้วยมามมานเอยบกกาบอกกาบกกาบืนกบุกกาได้เลยนี่ยโอ้เนาะน้องเพิ่์ดนะกำลังเหตุดูไปขึ้นไปมันฮักกันกับพวแห้งอีกแล้วดยมาต่อกันเลยพี่น้องมุ้งกระตูน้องกเจียงอะมาโนด หอดบ่าหอดบ่บ้านบ่ครับนี่บประตูกนี่หอดบ่บ้านหอดบ่กินข้าวกินน้ำกินตำกินอันนี้เรียบร้อยแหละพี่น้องมาต่อกันได้นะเจียงเนาะเลยเดี๋ยวมันจะเสียเวลาพี่น้องเลยอันงานแต่งโม่หบวแรงนี่นะแม่สอนมหัวแก่กันบงงานแต่งพี่น้องมืออืหม้อมวนกุ๊บเดี๋ยวน้องบื้อนี่เนาะ เจ้าบ้ารุ่นเดียวกับเจ้าบ่านเนาะบ้าสอนเจ้าบ้ามูเดียวกันกับเจ้าบ่มูกันบ่นโอ้เจ้าได้มีบ้านกระดุกเจ้าได้สอนบ้านเก่งทองบ้านเนาะเจ้าบ้านเก่งทองเจ้าน่<ด> <laughs> ะบ้านเก่งทอง,งนะ้นนอ,งนองจงน้องจัดนั่นแหละโอ้ยอย่าไปเว้า ลูกเบิงบาดเดียวลูกกระหู้แหละมันต้องมีแหละคนมักเจ้าฮะนะใช่ใช่ฮะลุงว่าน้องจันโดยน้องหัวกะสีมกักยุติแต่ว่าเราหันเงินมสอสดิ่าเราอันเป็นบุษามือสองมือ,อยังนะบมดิตีนะว่าให้เป็นบุษามือสองกันตีบ่เี่นน้ำเล่น ออหางมันซ้ำกันเนะ้อ,อหางซ้ำกันออกหัวซ้ำกันเนะ้อผมเป็นมาตอกไปตอกไปลื่นไปลื่นไปโอ้ยพี่น้องเงยเซ่ทอนนี้แหงซ้ำนะอีกแล้ต้องถามต้องถามน้องไอเจียงไอเจียง <โ>เป็นมู่กันน้องชอนนี่เคยมีผู้สาวอยู่เฮ้ยมีแหละมีมั้ย <โด S 1> ใช้ช่อนเราเคยมีผู้สาวาก,ากี่เทียเมื่อกี้ลาวโซลมอ่านผู้สาววันไหนผู้สาวบ้านไหแกงทอง่ะอ,อันเอยย้ยว่าจะบุบนี่โอ้ยได้ผู้สาวบ้านแกงทองเอาเอาพี่น้องเลยแกงทองกับแ,<ม>แกง,แกงทองเลยยเอาเอาเอา ลุยเลยลุยเลยโดยน้องๆเพื่อนกินตำเล้วอิ่มนลพี่น้องมาสู่ต่อป่ะที่น่ะพอดีแล้วี่เพี่นมาพอดีจะน้อยอ่ะ

ตูดมาตูดมาสังกาศีนอ้องเข้าเดียวกันแล้วแหละพี่น้องเลยเพราะว่ามัน <c oughs> ไม่ได้ลายปลเป็นแหลเพิ่นชื่อมาจักแฟนล่ะจากแหละเออชิชิชิได้หวันอ่ะชิชิเป็นบ๊อกเลย ម៉ាក់ណៃលឺហួងបារអញ្ចោបារអូននេះចោបារអឹមទជួយជីកាន់ហើយក្លឿជាមួយឆៃឆ្នៃបាក្លឿណក្លឿតាមបុទៅដែរ ระวังนะระวังนะเก้าเขนก้า,าขาระวังนะ

Mà. Đôi, nhập ma nhập ma ma นอน,อนรีเหรอเลยสองเที่ยวยอกยกันแตะแตกแตกแ จจจจลงก่อนลงก่อนบาททีนนี่ลงมาตั้งเข้าไว้ข้างล่างก่อนพี่น้ำเงื้อไอ้ตั้งต่อยู่ก็แล้วก็พาให้แน่พาต่อแม่มาช่วยกันแม่สิมีเนี่ยจ้างนี่ อย่า้มีจ้างไยนมีบั่องฮะมีบัองะโอ้ยมีบั่องเนาะใคสิบี้คึงคีวกัน้อยใจลยฮะเก็บตะปูให้น้องนแ่น่ะนี้ะเก็บตะเก็บตะปูนี่แหละเก็บตะปูชิจ้างเก็บตะปูชื่อนี่แหละเดี๋ยวนี้ได้ซ้อนได้บ่ละได้ตบ่ มาซอยกันพ <ok ี oh, oh, so. ่น้องให้น้องๆคนมุ้โอ้มุ้งนี่คอนนาใหู่เด้บบบูดเลยโอ้โหาโยกขึ้นมาใส่แ่แมครับครับครับโอ้อทีไเลือกไม่รู้ที่หนพี่น้องเยเนาะัวเพัวเด้อพัวเนาะัวเเ เะแนนว่าเป็นไมรุ่นนะบบูเนี่ยะเป็นไม้รุ่นนด่นนี่นะถ้ามาเฮตเป็นมก็เป็นเบิดตกุ้งนแหละอย่างเียแต่วาทานนี้ทานนี้มันหันไปยากมันฆ่าอยู่ตัวเดียวโอยาเฮตโมยาเฮดก็ถึงฆ่าทำย่างเลยเจ้าเมืองแม่เพือนโทีวมันสุดโทนี่นะ ลูกนี่นายลุกเอมาเตือนฮะตัวนีมยาเค็ตต่อนเออยาเค็นแล้บืนใจด่บืนใจใกล้ลูกชายเราอ่ะเนื้อบเรือตืนเต้อยู่เ็ตมได้บมมีไหม่โอมันจกคนทำกระหาได้เนาะมันก็ีวาก็แบบ่าูได้ยูไฟนะบุญื้อบ้านห้องนะมาบุญมาซื้อจ้าก็ยูแบบนั้น่ามีจะขออ้างแต่ พอปัญหาบ้านเราผมมีจะสองอ้างมาที่ผมมีผมมีสิมีน้ำหวานได้หนิด้วยก็อยู่ว่าอันว่าไมอนี้กับสิเมือยช้ำแด่ดินี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมานี่แหละสมทบอันค่าสร้างเฮือนน้องอจึงเพิ่นว่าเลียวก็อ่าลุงเพิ่มไปกับไปแนี่ยไปกับไปเรื่อยๆลุงกับเลือกเอาเลยพี่น้องเอ้ยลุงจะบอกว่าไปกับบุญก็ว่าไรมาเรื่อยกันแล แม่เราไม่ได like the uh, ้เราไม่ได้ว่าเอออันนี้ไหเราดูเราถามว่าไปกับไฟเรื่อยหรือวปล่าลูก่ไปก็มาบุญกันมาไล่เ่าแล้วก็เส้นจะเดินหายครั้งมาบุญมาไล่มาเพราะได้จ่ายข้าวห่อข้าวหอยนะลูกเด้อแล้วว่าเพราะได้เห็นว่าใอยูเรเนียนพีน้องเลยครับก็ถือว่าลายบ้ากะดูกสำหรับบูมีมันก็ลายอยู่แล้วพี่น้องเลยเนาะอ่าแต่ว่าต้นมีกับว่าน้อยอยแล้วแต่ว่าสำหรับเราดีคือช่วงนี้ก็สำหรับอยู่ โดยเฉพาะลุงนกระบอกไล่นี่พี่น้องเฮ้ยหายห้องท้องแตกอยู่ช่วงนี้พอบุญพึ่งกันบ่โอ้พึ่งกันบ่นแหน่นอนยังได้จ่ายดยแม่เพิ่อนกันได้ว่าอ้าแบ่งให้ทั้งอันอ้าบุญมาได้เอ็นว่าพอได้จ่ายกราห้องแน่ไปจากคนละหาแสนไปมาทำกันเอี่น้องโดยเป็นกระบอกได้ออกซิ่งนน้ำหรอกคนใหญลุงมาเป็นสะพานบุญให้ตลาดเชื่อกตล่ะต้อเป็นเพื่อนน้อง เจียงสล้านะก็มีอีกน้อยเสีออบบุญทาไปพี่น้องเอแลที่เป็เนคนใหดเขาไปให้ข้างนอกงเพินะ่อนเน,นาะเนี่ยเนยกินไปให้มาม่นี่แล้กันไทยถ้าเงินต้องกเจียงยังนั่นไม่ด้ดีเกี่ยวเมียนบิีนันขึ้นนานี่นไปหาทีพันับพี่หนึ่งสองสามสี่หาเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ โยอดกเดาน้ออเศร้าขาดขาดทุนแล้วหนึ่งสองเจอักันยังอสิบเนสิดมี่เจ็ดเอออันนี้ของหัวได้หัวได้นาอ่า บางคนก็ไหนบางคนก็เพื่อนมันขาดไันเกินเท่านั้น่ะย้ำติดกันบ่้างด้วยเอ้ามาที่นี่กันพี่เจ้าทางลุงเนาะพี่น้องกับให้ทางมาบุญมาได้แล้วก็ทางเพิ่มบุญขอบคุณแม่แล้วเนาะเริ่มจากบุญมาได้กอนก็ได้ไม่ควรบ่นโดยเฉพะชงออกซื้อเสียงเงี้ยน้ำนะเพื่อนจัดนี่ยทางลูกกระทงบุญขอบคุณมาได้แล้วเนาะที่ได้ฝากเงินฝากกำมาให้ ลูกๆเนอะก็ได้ใช่ค่ะห้องคาฮอร่กาโยคกินน้องสาวบุณรขอบคุณดาลาคอยเม่อยู่ดีแง่เจ็บคอยได้ได้เป่าธนาสิ่งใดก็ขอ้ได้วามุมาดังปาฏนาเนาะประว่ิาเจ็์ธุรกิจการงานก็ขอให้ทิ้งให้่างรับไปลูกตลอดลูแรกตลอดไปเดอแมเดอ้าจุกเนาะจุเอะเลยนอะย่างไรก็ คุณทางแม่ใจดีเนาะมีมอบเงินมาไว้ให้ทางบําบุญขอไล่ลุงเพิ่มขอได้ใจใจเนาะในท,าท้าเดินทางกินสิ่งทีเป็นกลางของตาหอเนาะเห็นไหมจ๊ะให้แม่อยู่ดีมีเฮงทุกกายสบายใจเด้อแม่เด้อเดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะให้ยืนยันเป็นสุขความรู้กับคนละเม่เด้อเนาะสิ่งสำกกคัญหลวงพาะบางแห่งเนาะเลุงเพิ่มม่นําสะพานบุญให้แม่เพิ่มจะมามอ,อบ เฮือนไห่ทางมูลมาไล่แะไรกับมาแจ้งเขาดีเป็นทุกข้าสร้างขึ้นน้องอ์เจริญตะขอให้แม่ยืนยีแห้งยัเย็บสุกเหมือนดำเป็สุขภาพพะพันธุไม้แข็งแรงนะแม่เด้อวันเกิดที่นี่จะขอให้แม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกจริงยางสำคัญเรื่องสุขภาพันธุไม้ให้แม่อยู่เป็นสุขอยู่ยีแห้ง

ซ้อนแล้วน้องอาเจียงพี่น้องเอ้ยเป็นเกล็ดเกล็ดเ,เร็วท่านใจบ้องไหวท่านตาเห็นนะเพื่นเนาขอบุญขอบคุณในลายอาพี่น้องเอฟซีพูดยังจะดีเนาะที่เข้ามารับสม้มที่ให้ทางทีมงานเป็นสะพานบุญไห้ขอให้ลำให้รวยเด้อพ่อแม่พี่น้องมัดสุขุภิคนที่เข้ามาติดตาไปรับสม้มโชคดีไม่ใช่สิ่งสาคัญก็เป็นกระพ,พาะพันไม่แข็งแรง ในขอให้ประสบความสำเร็จทุก,กยินงยหญนะเพื่อนเออสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบายบายสบายดี